สวัสดีครับ วันนี้ Danny นะฮะกลับมาเจอทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับนะยังไงวันนี้นะ Danny นะครับก็มีจุดเช็คอินนะที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับนะสำหรับประเทศ ICELAND นะครับเป็นประเทศในฝันของทุกท่านเลยนะครับ ICELAND เนี่ยเป็นดินแดนที่อยู่ทิศตะวันตกสุดๆเลยนะของ ทวีปยุโรปนะครับเป็นเกาะนะที่อยู่กลางทะเลนะฮะมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่มีเขาเรียกว่ากระแสน้ำอุ่น Gulf Stream เนี่ยมันไหลผ่านนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าเป็นฤดูหนาวถามว่าหนาวไหมก็หนาวครับแต่ว่ามันก็ยังมีความอบอุ่นของธารน้ำ Gulf Stream ที่ไหลผ่านด้วยนะฉะนั้นมันจะไม่หนาวรุนแรงมากเหมือนทางขั้วโลกใต้หรืออะไรแบบนี้นะครับสำหรับจุดแรกเลยเนี่ยนะครับนะที่เราจะต้องไปเช็คอินให้ได้เลยนะฮะก็คืออยู่ในบริเวณ Golden Circle นะครับจริงๆแล้วใน Golden Circle เนี่ยจะมีจุดเช็คอินอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับอันดับแรกเลยนะฮะก็คืออุทยานแห่งชาติทิงเวสลีย์นะครับ อุทยานแห่งชาติทิงเวสลีย์เนี่ยนะปัจจุบันนี้เป็นมรดกโลกด้วยนะครับทิงเวสลีย์เนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าสนามชุมชนเป็นพื้นที่ที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อจะใช้ในการเลือกตั้งครับเรียกได้ว่าทิงเวสลีย์เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญที่สร้างประชาธิปไตยให้กับชาว ICELAND เลยความอัศจรรย์ของพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีรอยแยกของเปลือกโลกที่เราได้เห็นด้วยแล้วไอ้รอยแยกของเปลือกโลกเนี่ยมันขยายตัวทุกปีครับเพราะเปลือกโลกมันมีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับติงเวสลีย์นะฮะก็คือเป็นบ่อน้ำนะครับนะก็คือเดกิงกาฮีรูนะฮะสำหรับในบริเวณเดกิงกาฮีรูเนี่ยก็คือบริเวณที่ใช้ลงโทษนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้การเป็นสถานที่ท่องเที่ยวผมก็ไม่รู้นะว่าเวลาเดินนี่จะมีใครมาสะกิดขาหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะมีคนเสียชีวิตในบริเวณนี้เยอะนะเพราะว่าเป็นจุดทำโทษของนักโทษในสมัยก่อนเมื่อสักประมาณ 700-800 ปีที่แล้วเขาจับถ่วงน้ำกันในบริเวณนั้นนะครับจุดที่2ในบริเวณ Golden Circle ที่จะต้องไปเช็คอินเลยนะฮะก็คือน้ำพุร้อนกรีเซอร์นั่นเองนะครับ น้ำพุร้อนกรีเซอร์เนี่ยเป็นภาษานอร์เวย์เป็นภาษานอร์สโบราณแปลว่าทะลักหรือพรั่งพรูนะครับใน ICELAND เนี่ยจะมีกรีเซอร์แบบนี้อยู่ประมาณ 40 แห่งด้วยกันครับเยอะมากๆเลยนะแต่บริเวณ Golden Circle เนี่ยจะมีกรีเซอร์ที่สูงที่สุดแล้วใหญ่ที่สุดอยู่นั่นเองนะก็คือสโทคูกรีเซอร์มันพุ่งแบบโอ้โหสูงมาหึมามากเลยเพราะว่าด้านล่างเนี่ยนะของ ICELAND มันจะเป็นแมกมานะครับเป็นหินร้อนนะครับทำให้มันมีความกดอากาศนะครับทำให้ pressure มันดันน้ำขึ้นมานั่นเองนะฮะจุดที่3ในบริเวณ Golden Circle นะฮะก็คือ Gullfoss นะครับหรือน้ำตกทองคำครับ Gullfoss เนี่ยเป็นน้ำตกที่ใหญ่อันดับ2ของประเทศ ICELAND ครับใหญ่มหึมามากๆ Gullfoss เนี่ยมันจะเกิดจากการละลายตัวของธารน้ำแข็งลางโจคูนะครับแล้วก็ไหลลงมาเป็นแม่น้ำฮาวิต้านะครับแม่น้ำฮาวิต้าเนี่ยไหลลงมาแล้วมันเกิดการ crack ตัวของเปลือกโลกแผ่นดินมันยุบลงมันก็เลยกลายเป็นน้ำตกนะครับสำหรับจุดต่อไปนะก็คือปากปล่องภูเขาไฟเคลิสครับจุดนี้เนี่ยนะฮะเป็นภูเขาไฟที่เคยระเบิดเมื่อสักประมาณ 3,000 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งอัศจรรย์จริงๆสำหรับคนไทยเราบ้านเราไม่มีให้ดูนะครับ จุดที่5นะครับนะอันนี้เลยก็คือหาดทรายดำนะครับหาดทรายดำเนี่ยนะเรนิฟยาล่าเนี่ยจะอยู่ในบริเวณอ่าวที่ชื่อว่าเดียฮอลเลนะครับความแปลกของเขาเนี่ยนะก็คือชายหาดมันจะเป็นสีดำหมดแล้วทรายละเอียดยิบเลยนะครับนะมันเกิดจากลาวาครับนะที่ทับถมกันมาเป็นพันๆปีหลายพันปีแล้วภูเขาหินที่ท่านเห็นมีความแปลกตามากๆนะซึ่งไม่เห็นที่อื่นนะไม่มีนะเขาเรียกว่าเลนิสดันกานะครับก็คือ Pillar Rock นะครับซึ่งจะอยู่ในบริเวณนี้เท่านั้น เราไปถ่ายรูปเราจะเห็นตรงนี้กลับมานั่นแปลว่าทุกท่านไปถึง ICELAND แล้วอีกจุดหนึ่งนะฮะที่จะต้องไปเลยอันนี้พลาดไม่ได้ก็คือโจกูซาลอนหรือทะเลสาบน้ำแข็งนะที่ทุกท่านเห็นน้ำแข็งที่อยู่บนผิวน้ำเนี่ยแค่ประมาณ1ส่วนจาก10ส่วนนะครับคือมันจะโผล่มาเหนือน้ำแค่ส่วนเดียวอีก9ส่วนอยู่ใต้ล่าง เราจะไปล่องเรือกันที่โจคูซาลอนนะครับในบริเวณนั้นเนี่ยจะมีเรือสะเทินน้ำสะเทินบกให้เราไปล่องเรือเพื่อจะชมธารน้ำแข็งแล้วก็ก้อนน้ำแข็งใหญ่ๆแบบนี้แล้วใกล้กันก็จะมี Diamond Beach Diamond Beach เนี่ยในบริเวณนั้นชายหาดจะเป็นสีดำ แล้วก็พวกก้อนน้ำแข็งพวกนี้มันจะไปเกยตื้นอยู่นะครับเราก็ไปนั่งบนก้อนน้ำแข็งบ้างไปถ่ายรูปกับน้ำแข็งบ้างแบบนี้นะครับเหมือนกับเป็น เพชรที่ประดับอยู่บนชายหาดสีดำเลยนะฮะเขาถึงเรียกว่า Diamond Beach นั่นเองนะครับจุดเช็คอินที่8นะก็คือน้ำตกเซจารันฟอสนะครับ น้ำตกเซจารันฟอสเนี่ยนะฮะความแปลกของเขาคือสามารถเดินไปด้านหลังของน้ำตกได้นะครับน้ำตกเซจารันฟอสเนี่ยเกิดจากการละลายตัวของธารน้ำแข็งเหมือนกันนะครับแต่เป็นธารน้ำแข็งเอยาฟยาลาโจคูนะเป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่มหึมามากๆเลยนะเราสามารถที่จะเดินลัดเลาะไปด้านหลังของธารของน้ำตกได้อันนี้คือเป็นความแปลกนะของน้ำตกเซลจาแลนฟอสนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเช็คอินหลัก8จุดด้วยกันนะที่สำคัญ แต่ยังมีอีกจุดหนึ่งซึ่งอยู่ในทัวร์ในช่วงฤดูร้อนนะฮะก็คือบริเวณที่เรียกว่า Diamond Circle นะครับ Diamond Circle เนี่ยนะจะอยู่ทางทิศเหนือนะของประเทศ ICELAND นะครับนะก็คือจะเป็นบริเวณที่ตั้งของน้ำตกนะโกดาฟอสนะครับเป็นบริเวณที่เขาโยนรูปปั้นของเทพเจ้าทิ้งนะครับเขาถึงตั้งชื่อว่าโกดาฟอสนะครับเพราะหลังจากที่โยนรูปปั้นของเทพเจ้าทิ้งแล้วเนี่ยเขาก็หันมานับถือศาสนาคริสต์กันนะครับน้ำตกโกดาฟอสเนี่ยสวยมากๆเป็นน้ำตกที่ทรงโค้งคล้ายๆกับน้ำตกไนแองการาเลยนะครับจุดต่อไปก็คือที่เดติฟอสนะครับถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะจุดนี้และเป็นน้ำตกที่มีความแรงมากที่สุดของประเทศ ICELAND ด้วยและเขาก็เอาบางส่วนนะมาผลิตไฟฟ้าที่ใช้ในประเทศ ICELAND ด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับนะที่สำคัญมากๆนะฮะก็คือเมืองฮูซาวิกนะครับเมืองฮูซาวิกเนี่ยนะอยู่ทางทิศเหนือของประเทศ ICELAND เลยนะครับเมืองนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นอ่าวที่ลึกเข้ามาเป็นฟยอร์ดที่เข้ามาใน mainland นะฮะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่เราล่องไปดูปลาวาฬเนี่ย จะมีความใกล้ชิดแล้วก็สามารถที่เห็นปลาวาฬได้ง่ายกว่านะครับเขาตั้งสมญานามฮูซาวิกว่าเป็น capital of whale watching เป็นเมืองหลวงหรือเมืองเอกของการดูปลาวาฬเลยนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับนะก็คือเคิร์จูเฟลเคิร์จูเฟลเนี่ยนะจะเป็น ภูเขารูปทรงกรวยคว่ำนะครับอันนี้เป็นจุดที่สำคัญนะทุกท่านคงรู้อยู่แล้วจุดนี้ถ้าไป ICELAND แล้วไม่ได้ไปเคิร์จูเฟลเนี่ยเหมือนไปไม่ถึงนะมีอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นบรรยากาศแบบแปลกพิสดารมากเลยก็คือ ดัมมูโบกีนะดัมมูโบกีเนี่ยก็คือจะอยู่บริเวณ นามาเฟลนะคือ มันแปลกมากๆเพราะว่าในบริเวณนี้เนี่ยมันดูลึกลับครับด้านใต้พื้นดินก็จะมีพวกโคลนเดือดมีน้ำพุร้อน แล้วก็ในโตกหินต่างๆมีน้ำร้อนไหลผ่านอะไรเงี้ยคนสมัยก่อนใน ICELAND เนี่ยเขาจะเอาเนื้อสัตว์นะเอาไปฝังดินในบริเวณนี้เพื่อให้มันสุก เอามันฝรั่งไปฝังดินในบริเวณนี้เพื่อให้มันสุกโดยที่ไม่ต้องไปเผาเลยฮะเขาใช้ในการปรุงอาหารได้เพราะว่าดินในบริเวณนี้มันร้อนมากนะครับเราก็มีเวลาที่ได้เดินชมเหมือนกันเขาจะมี track ทางเดินให้เราไปเดินชมแบบนี้แต่ห้ามเดินออกจาก track นะครับเพราะว่าอันตรายนะครับ นะอันนี้ก็เป็นจุดหลักๆนะครับของ ICELAND นะที่ทุกท่านนะครับเมื่อไป ICELAND แล้วจะต้องไปเช็คอินให้ได้นะครับสำหรับประเทศ NORWAY เนี่ยนะเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีมากในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็มีกรุงออสโลเป็นเมืองหลวงนะครับอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ NORWAY นะเพราะว่าเป็นประเทศที่มีภูเขาอยู่เยอะแยะมากมายมีธารน้ำแข็งมีฟยอร์ดนะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อทุกท่านไปเที่ยวนอร์เวย์แล้วจุดที่สำคัญที่จะต้องไปเช็คอินนะครับจุดแรกเลยที่ผมแนะนำนะก็คือเมืองเบอร์เกนครับนะ เมืองเบอร์เกนเนี่ยเป็นชุมชนหลักของพวกชาวไวกิ้งสมัยโบราณเลยนะครับ เบอร์เกนเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติและก็วัฒนธรรมเพราะว่าเบอร์เกนมีภูเขาอยู่ล้อมรอบตัวเมืองเนี่ย ถึง7ลูกด้วยกันนะครับแล้วก็มีจุดชมวิวที่ชื่อว่าโฟเยนนะครับซึ่งจะต้องนั่งรถรางขึ้นไปบนยอดเขาโฟเยนเนี่ยประมาณสัก 300-400 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับอาคารสีสวยๆพวกนี้ก็คือหมู่บ้านชาวประมงบริเกนซึ่งเป็นมรดกโลกแล้วนะในปัจจุบันนี้ฉะนั้นเนี่ยเมื่อไปเที่ยวเบอร์เกนเนี่ยควรจะต้องไปพักสักคืนสวยมากๆจะเป็นร้านค้าหมดเลยนะร้านขายของที่ระลึกหมดเลยสำหรับบริเวณบริเกนนะครับร้านขายไอศครีมร้านขายขนมร้านขายของที่ระลึกเสื้อผ้านะไปเดินเล่นนะฮะเพลินมากๆนะครับจุดที่2หมู่บ้านโลโฟเทนหรือเกาะโลโฟเทนเนี่ยจริงๆแล้วโลโฟเทนเนี่ยจะประกอบด้วยเกาะแก่งต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งเกาะพวกนี้จะเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยที่อยู่เชื่อมกันโดยมีถนนสายหลักสำคัญก็คือไฮเวย์ E10 นะครับไฮเวย์ E10 เนี่ยจะเชื่อมทุกเกาะเข้าด้วยกันสำหรับที่หมู่เกาะโลโฟเทนเนี่ยนะจุดที่สำคัญในหมู่เกาะนะที่จะต้องไปเลยก็คือจุดแรกก็คือโซเวร์นะครับเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดนะของโลโฟเทนก็คือโซเวร์ซึ่งไปโปรแกรมฤดูร้อนเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปผมก็จะให้ทุกท่านเข้าไปชม Magic Ice Bar ด้วยเพราะเราไปเมืองที่มันมีความหนาวเย็นอย่างเงี้ยนะก็แปลกดีเข้าไปดูไอซ์บาร์อะไรแบบนี้แล้วก็ไปชมวิวที่โซเวร์มีร้านขายของที่ระลึกนะครับจุดต่อไปก็คือเลเน่นะครับเลเน่เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีเสน่ห์ที่สุดเลยนะครับบนหมู่เกาะโลโฟเทนนะครับมีชาวประมงอาศัยอยู่แค่300คนเท่านั้นเองนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่อนุรักษ์นิยมยังเห็นเรือประมงแบบนี้อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งที่สำคัญก็คือหมู่บ้านโอนะครับลงมาจากหมู่บ้านเลเน่หน่อยหนึ่งก็จะถึงที่หมู่บ้านโอได้นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยนะเขาจะตากปลานะครับปลาแห้งปลาคอสเนี่ยระหว่างทางเยอะไปหมดเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือหมู่บ้านฮัมนอยนะครับนะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเลเน่เหมือนกันนะประมาณ15นาทีเท่านั้นเองนะไปที่หมู่บ้านฮัมนอยเนี่ยนะครับก็จะต้องไปถ่ายรูปนะกับภูเขานะครับแล้วก็สะพานไม้ที่เมืองฮัมนอยเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเราจะไปยืนนะบนสะพานไม้และถ่ายรูปกันแล้วก็จะเห็นภูเขาแบบนี้ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของโลโฟเทนเวลาที่ถ่ายรูปมาทุกท่านเห็นภาพนี้นะครับ ก็จะรู้เลยว่าไปโลโฟเทนสำหรับจุดที่3นะครับจุดเช็คอินที่จะต้องไปเมื่อไปเที่ยวนอร์เวย์นะครับก็คือบริเวณธารน้ำแข็งบริกดาลสบีนนะครับ ธารน้ำแข็งบริกดาลสบีนเนี่ยเป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดธารน้ำแข็งหนึ่งเลยของประเทศนอร์เวย์นะครับเราสามารถที่จะขึ้นไปนะโดยการนั่งรถ troll นะครับรถ troll car เนี่ยจะเป็นรถที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะเป็นรถแบบสีเขียวๆนะครับเขาจะไต่เขาไปเรื่อยๆครับจนไปถึงทะเลสาบน้ำแข็งนะก็มีเรือคายักให้เช่าพายนะครับเราเห็นธารน้ำแข็งที่สวยงามระดับความสูงของบริเวณนี้อยู่ที่ 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับนะแล้วก็จะมีธารน้ำแข็งที่ไหลลงมาละลายลงมาเป็นทะเลสาบแบบที่ท่านเห็นแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าสวยงามจริงๆนะครับสำหรับจุดที่4นะที่จะต้องไปเช็คอินนะก็คือไกแลงเกอร์ฟยอร์ดนะครับก็เป็นหนึ่งในมรดกโลกของประเทศนอร์เวย์เหมือนกันนะแล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยจะมีน้ำตกอยู่ประมาณ 2-3 แห่งที่แบบยิ่งใหญ่มากๆนะครับอยู่ไม่ไกลกันนะอีกจุดหนึ่งก็คือโทสติงเกนหรือหุบผาแห่งโทรนั่นเองนะครับเชื่อไหมฮะว่าทุกโค้งของหุบผาแห่งโทรเนี่ยจะมีชื่อหมดเลยเขาใช้ชื่อของนายช่างในการที่มาสร้างโค้งต่างๆเพราะว่าในการสร้างถนนเส้นนี้ต้องใช้ความอุตสาหะมานะมากๆเลยในการที่จะสร้าง 11 โค้งนะครับเพื่อจะข้ามภูเขานะครับยิ่งใหญ่จริงๆนะครับจุดที่6นะก็คือการสร้างถนน Atlantic Ocean Road นะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่อลังการมากบางช่วงที่มีคลื่นลมแรงมันทบหมูมันกระแทกออกมาแบบเปลวคลื่นน้ำตกอะไรต่างๆมันยิ่งใหญ่สวยงามมากๆสำหรับจุดเช็คอินต่อไปนะซึ่งก็คือที่เมืองทรอนไฮม์นะครับนะที่เมืองทรอนไฮม์ก็จะมีวิหารนีดาลอสนะครับเป็นวิหารที่สวยงามและยิ่งใหญ่ของประเทศนอร์เวย์มากนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญเป็นในสไตล์โกธิกเหมือนในยุโรปเลยนะครับนะจะหาแบบนี้ยากในประเทศนอร์เวย์นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ โอทาวบริดจ์นะครับหรือว่ากัมลาโบรไบโบรนะครับซึ่งเป็นสะพานที่คนนอร์เวย์เขามีความเชื่อนะครับว่าไปเดินข้ามสะพานนี้แล้วขอพรก็จะได้ตามที่ตัวเองหวังนะครับและอีกเมืองหนึ่งนะก็คือสตาแวงเง่นะครับเมืองสตาแวงเง่เนี่ยนะครับเป็นเมืองทางตอนใต้ของประเทศนอร์เวย์ ซึ่งสตาแวงเก้เนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีฟยอร์ดสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่เกิดสงครามในการรวมประเทศขึ้นนะครับเมื่อสักประมาณปี 876 นะเขาเรียกว่าสมรภูมิฮาฟฟยอสนะครับสมรภูมิฮาฟฟยอสเนี่ยเป็นการต่อสู้ของชาวนอร์เวย์เพื่อจะรวมชาตินะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้สร้างอนุสาวรีย์ขึ้นในบริเวณนั้นก็คือ The Three Sword Monument นะครับจุดก่อนสุดท้ายก็คือเมืองฟรัมนะครับเมืองฟรัมเนี่ยนะเป็นจุดศูนย์กลางของการท่องเที่ยวทางตอนกลางของประเทศนอร์เวย์นะฮะก็คือจะเป็นจุดที่เราสามารถจะไปนั่งรถไฟฟรัมสบาน่าได้นะครับฟรัมสบาน่าเนี่ยเป็นรถไฟที่เส้นทางนำเที่ยวรถไฟโรแมนติกที่มีระยะทางแค่ 20 กิโลเท่านั้นเองจากเมืองฟรัมไปที่เมืองไมดาลนะครับแต่เป็น 20 กิโลแห่งความประทับใจนะครับฟรัมสบาน่าเนี่ยจริงๆสมัยก่อนเป็นเส้นทางรถไฟของคนท้องถิ่นที่เขาใช้เดินทางไปมาหาสู่กันนะครับนอกเหนือจากรถไฟฟรัมสบาน่าแล้วเนี่ยนะที่เมืองฟรัมเนี่ยจะเป็นที่เราไปลงเรือเพื่อจะต้องชมฟีลอยฟยอร์ดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซองฟยอร์ดนั่นเองนะซองฟยอร์ดเป็นฟยอร์ดที่ใหญ่ยาวลึกที่สุดของประเทศนอร์เวย์และเป็นมรดกโลกเป็น World Heritage จากยูเนสโกนะครับแล้วสำหรับจุดสุดท้ายนะจุดนี้อาจจะไปยากหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปกันในช่วงฤดูร้อนนะฮะก็คือที่แหลมเหนือหรือว่านอร์ทเคปนั่นเองนะครับเมื่อปี 1907 นะองค์สมเด็จรัชกาลที่ 5 ของเราพระองค์ท่านเดินทางไปที่นอร์ทเคปในสมัยนั้นน่ะไม่มีทางรถนะครับพระองค์ท่านไปจอดเรือครับเทียบฝั่งฮะแล้วก็ต้องเดินจากเรือซึ่งอยู่ด้านล่างอ่ะขึ้นไปข้างบนแหลมเหนือและเป็นคนไทยคนแรกที่สามารถเดินทางไปถึงแหลมเหนือได้นะครับณฉะนั้นเนี่ยเราไปถึงแหลมเหนือเนี่ยนะครับก็จะมีอนุสรณ์สำหรับชาวไทยนะก็เป็นห้องขององค์สมเด็จรัชกาลที่ 5 อยู่ที่แหลมเหนือเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆนะที่พระองค์ท่านเดินทางไปได้นะครับก็เป็นจุดเช็คอินที่สำคัญนะของนอร์เวย์นะครับสำหรับท้ายสุดนี้นะครับวันนี้แดนนี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับมีคอนเทนต์หรือว่ามีข้อมูลอะไรดีๆนะก็เดี๋ยวจะมานำเสนอทุกท่านอีกนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แดนนี่ด้วยแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับนะเที่ยวด้วยกันตลอดไปถ้าเรายังมีแรงอยู่นะครับนะโอเคครับนะขอบคุณทุกท่านมากครับนะสวัสดีครับ